หวัง มา ผมขอชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ไม่เอาชิ้นใหญ่เดี๋ยวชิ้นใหญ่ให้กินเอาชิ้นนี้เลยพอดีนี่ เห็นพอดีเลย ตับไก่นะครับ <laughs> ชิ้นนี้เลย อร่อยแน่นอนอืมเดี๋ยวจะหาว่าชมตัวเองเนี่ยอ้าวหนูเอชิมดูดิเบือบนี่เป็นขาหนึ่งเลยเอ้ยเป็นไงเปื่อยเปล่า
อืม
เงือ
เนื้อหลุดออกมาไหม
เงือเป็นไงล่ะ
สุดยอดมากเลย
อ่ะโอเค
หวานเจี๊ยบ
นี่อันนี้
พี่บอยทีเด็ด
อันนี้อันนี้ยกให้น่องหนึ่งเลย เอาทั้งน่องเลย
เหนียวไหม
เอาลองกัดดูดิจะได้รู้
อ่าให้เหนียวเลยอื
นี่ไม่มีดอกเหนียวอะไรแล้วสุกหมดอ่ะ
ม
เออนี่
ทีเด็ดจริงๆ
ปีหนึ่งเป็นมีปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่ทำให้กิน นี่แหละ
อ
เอื อ
ม
ทีเด็ด
สุดยอด
แล้วก็รอปีหน้า
นะ
นี่ครับ หัวไก่เลย หวานเจี๊ยบ
ทีเด็ดอยู่แล้วเปื่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงร้อนด้วย
อีกซีกแล้วกันนะครับ หวานเจี๊ยบอร่อยมากพี่บอย
เออ
อืมสวยครับ
ไง
สุดยอด
ยังไง
กับแก้มโคตรเด็ด
กับข้าวได้ปะ
ข้าวได้ครับ
ไม่แต่มึงกินข้าวเต็มเลยมึงกินข้าวไม่กับยำ
ไม่ได้ ดูก่อน
ดูกันเนี่ยแหละโอ
ดูซ่า อืม
้